อันว่าตำราวิชาเก่า พอนานเข้า ถ้าไม่เล่า เราก็ลืม ตำราที่ได้หยิบยืมมาจากครูชาญ วันนี้มีเวลาเพียงพอที่จะได้นั่งทบทวนกันยาวๆซะหน่อย ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่า อย่าได้สนใจสิ่งอื่นสิ่งใดเลยนะไอ้ช้างเอ้ย เห็นจะมีก็แต่วิชาความรู้นี่แหละ ที่จะพอเป็นที่พึ่งให้กับชีวิตของเราได้ ทั้งปัจจุบันและก็อนาคต มาว่ากันต่อดีกว่า ตำราสรรพคุณยา กล่าวถึงเถาเอ็นอ่อนนั้นดีแน่มั่นคง รู้ช่วยส่งเสริม เส้นเอ็นแข็งแรง เถาลิ้นเสือสรรพคุณจุนเจือ กำลังเข้มแข็ง ชักตับที่ทรุด จนสุดสิ้นแรง จะกล่าวแถลง ถึงเถาวัลย์เปรียง ทายเส้นกระษัย ต่อเอ็นภายใน เคยมีชื่อเสียง ถั่วพูด้วยกัน ศีรษะถั่วนั้น ให้กำลังพอเพียง ถอบแถบแยบคาย บาลีมีไว้ ว่ามีชื่อเสียง มีรสเอียนเบื่อ จงเชื่ออย่าเอียง รู้ถ่ายพิษเพียง อาการตานซาง ตัดรากตานขโมย เสมหะให้ส่าง เถากระไดลิง อีกสิ่งกล่าวใส่พราง บอกเล่ากล่าวอ้าง แก้พิษทั้งปวง ไม้เท้ายายม่อม สรรพคุณมีพร้อม มิได้หลอกลวง แก้ไข้ตัดพิษ เสมหะโลหิตทำพิษใหญ่หลวง ทองหลางใบมน แก้ลมทั้งปวง บอกไว้ไม่ลวง ริดสีดวงแก้กัน ไส้เดือนเคลื่อนคลาด ดอกแก้อาการ ดีเดือดเลือดหัน เปลือกแก้เสมหะ วิ่งลมติดพัน แต่ส่วนแก่นนั้น แก้ฝีมารทะ ฝีเล็กแก้พิษ สรรพพิษดีแท้ แก้ได้หายหมด จะเล่ากล่าวพร่อง ชื่อทองหลางนา รู้แก้เสมหะ ลมพิษติดครัน ยังแก้ตาแดง โบราณท่านแจ้ง เอาไว้คมสัน ทองแดงมีรส หวานฝาดสำคัญ สรรพคุณอันนั้น ให้ผอมให้เบา รสสุขขุมกร่อย มีเผ็ดติดน้อย เนื้องอกเป็นเขม่า งอกขึ้นในแผล อย่าได้ดูเบา ตำราของเรา มีเสมหะแลดี สรรพคุณแก้ได้ คงหายทันที ทองสำริดมี ระงับดีเสมหะ ร่างกายผ่องใส สารพัดภายใน แก้ได้ท่านอา ทองคำมีคุณ อยู่ในตำรา โบราณท่านว่า แก้โทษและพิษ โทงเทงเครื่องยา บาลีมีมา ท่านว่าไม่ผิด มีรสอันเปรี้ยว แต่รู้แก้พิษ นอกในไข้ติด ร้อนรุ่มกลุ้มใจ เทียนแดงท่านอา มีกลิ่นหอมมา ยิ่งกว่าสิ่งไร รู้แก้เสมหะ โรคดีเดือดไป เสียดแทงภายใน ทำให้อาเจียน เทียนขาวเล่าใส แก้ดีลมใน ทำลายเสมหะ ซึ่งเป็นก้อนอยู่ ในอุทรว่า มุตกิดติดมา แก้นิ่วด้วยกัน เทียนดำยังมี รสเผ็ดร้อนดี แก้ลมคมสัน ดีเดือดเลือดซ่าน โลหิตบันดาล แก้ถึงเหมือนกัน เสมหะทั้งนั้น แก้กันมากมี เทียนแกลบนั้นเล่า สรรพคุณจะกล่าว ไว้ให้ถ้วนที รู้แก้เสมหะ พยาธิดังมี พลดึกทั้งนี้ กระจายหายไป ชื่อเทียนชะมด สรรพคุณปรากฏ มีมาแต่ไร เสมหะและดี ลมเหียนเวียนไป จุกอกลงใน ลมใสแผ้วพาน เทียนสัตตบุตร ท่านได้สมมุติ ไว้เป็นหลักฐาน บำรุงกำลัง วังชาชื่นบาน เทียนเกล็ดหอยนั้น แก้กันมากมี บำรุงกำลัง เส้นเอ็นทั้งนั้น ตามกระบวนถ้วนที อีกสิ่งหนึ่งเล่า เทียนข้าวเปลือกมี บำรุงกายดี ให้มีกำลัง เทียนตาตั๊กแตน ว่ากล่าวเล่าแม้น เคยใช้แต่หลัง รู้ห้ามเสมหะ ว่าไว้สัจจัง อีกมีชื่อยัง เทียนเยาวพานี แก้ลมในอุทร คลื่นเหียนเวียนวอน แก้ได้ท่วนที ใส่ย้อยห้อยลง ประสงค์ไว้มี ทำให้นมดี การเลือดเหือดไป แก้เบาให้คล่อง ขัดข้องอยู่ใน แก้ได้หายไป ตามในตำรา แก้เปื่อยก็ดี สรรพคุณท่านใช้ เคยหายมากหนา ทดลองเถิดท่าน โบราณท่านว่า รสฝาดเป็นยา สมานได้ดี น้ำประสานทองจีน กล่าวไว้ตามจริง แก้ริดสีดวง เกิดในจมูก ว่าถูกไม่ลวง เสมหะทั้งปวง เกิดในอุทร น้ำประสานทองเทศ สรรพคุณวิเศษ มิได้หลอกหลอน แก้โรคในคอ ติดต่อมาก่อน แก้พิษโรคร้อน จักษุทวาร แก้ลมอัมพฤกษ์ หืดไอดึกดึก นึกน่าสงสาร บิดบวมขึ้นมา เวทนารำคาญ อีกน้ำประสานทอง สตุคู่กัน รู้ร้างละออง ผิวหนังผุพอง เป็นพื้นผื่นคัน น้ำประสานทองนี้ ดีบุกต่อกัน ร้างเสมหะ นั้นเม็ดฝีเพี้ยวไป น้ำส้มสายชู ขับลมก็รู้ กำลังยิ่งใหญ่ ปลุกชีพจร ให้ตื่นให้ถอน ขึ้นได้โดยไว น้ำตาลนั้นเล่า เครื่องยาก็เข้า ให้สดชื่นใจ น้ำตาลจากไซ รู้สมานริดสีดวง ล่อช่องลงทวาร เกิดขึ้นแก่ท่าน ไม่ควรรักหวง น้ำตาลทรายยัง ขับน้ำเหลืองกรัง ให้ไหลลุล่วง ล้างปัสสาวะ ให้ไหลออกมาทั้งมวล สรรพคุณท่านควร จำไว้ให้ดี อีกน้ำตาลหม้อ หวานเย็นในคอ เลือดลมท่วนที ให้ชุ่มชื่นใจ หลากหลายมากมี น้ำตาลกรวดนี้ มีรสหวานคัน แก้ให้เบาคล่อง กำลังทั้งผอง บอกแจ้งแข็งขัน เสมหะจุกคอ ชุ่มชื่นใจครัน น้ำดอกไม้นั้น ทำให้ชื่นใจ ผุดผ่องโสภา ชื่นใจขึ้นมา อย่าน่าสงสัย น้ำผึ้งก็มี โบราณท่านชี้ ไว้ดีเหลือใจ บำรุงธาตุสี่ อกแห้งแรงมี แก้สะอึกขึ้นไว น้ำมะพร้าวเหล้าใส ยาชูกำลัง บำรุงกุมาร ในครรภ์ของท่าน ได้ดีสัจจัง น้ำนมทุกชนิด หวานมันไม่พิษ เป็นยาดีหลั่ง เกิดความกำหนัด ให้มีกำลัง น้ำซาวข้าวยังรู้ แก้แสบบวม อันเกิดขึ้นมา ที่หัวคุยหะ เหมือนมีหมวกสวม น้ำนมราชสีห์ สรรพคุณสิ่งนี้ มีมาทั้งมวล ต้นมีรสขม รู้แก้และคุม ธาตุสี่ดีควร บำรุงกำลัง เชียวแน่แลสรวน น้ำคร่ำนั้นว่า แก้พิษทั้งมวล พิษกาฬก็ควร แก้ได้หายดี ยังชื่อน้ำมูตร ถึงไม่ต้องพูด รู้ได้ถ้วนที ปวดร้าวระบม ฟกช้ำดวงกมล นอกในก็ดี น้ำตาลทรายขาว สรรพคุณ มากมี น้ำซาวข้าวครั้งที่สอง สรรพคุณ นำมาล้างหน้าเช้าเย็น แก้สิวฝ้า ได้ดีเหมือนกัน ตำราว่ามี น้ำค้างอ้างมา ร้อนรุ่มกุ้มใจ ดับพิษภายใน ได้ดีหนักหนา นมสวรรค์ตัวผู้ อาจารย์ท่านครู แจ้งเล่ากล่าวมา ต้นนั้นดับพิษ ตะขาบกัดเขี้ยวติด ใบแก้ลมหนา อยู่ในทรวงอก ให้ตกลงมา ส่วนดอกนั้นหนา แก้เลือดในอุทร รากแก้โลหิต ไข้เหนือทำพิษ บอกเล่ากล่าวสอน นมสวรรค์ตัวเมีย มีไว้ไม่เสีย บอกเล่ากล่าวกลอน ต้นบอกไว้ทั่ว แก้ฝีฝักบัว ให้พิษลดผ่อน ฝีดาษชื่อว่า มารทะแน่นอน ดอกแก้พิษร้อน จากสัตว์กัดกาย แก้พิษฝีกาฬ แก้ลมให้ซ่าน ได้แน่สมหมาย นมพิจิตรว่าไว้ แก้ได้มากมี แก้พิษต่างๆ ดอกรู้แก้จาง ลมพิษถ้วนที รู้ประทับบุพโพ เสโทไหลลี่ รากแก้ลมดี หันเหียนเวียนวน น้ำส้มสายชูอย่างแท้ สรรพคุณน้ำส้ม1ส่วน น้ำเย็น1ส่วน ผสมกันใช้ผ้าขนหนูจุ่ม ลงไปบิด ให้พอหมาดหมาด เช็ดตามร่างกายของคนมีไข้ สักครู่ความร้อนอยู่ในร่างกายจะคลายหายลง ใช้ผ้าจุ่มน้ำเช็ดทั่วตัวศีรษะ แก้โรคคันศีรษะ แก้รังแคได้ดีนักแล น้ำมะพร้าวสรรพคุณ ใช้ทางอาหาร ใส่ขวดไว้ แล้วเอาตะกั่วใส่ลงไปประมาณ1ส่วน ในน้ำ3ส่วนของน้ำมัน ทิ้งไว้1สัปดาห์ สามารถนำมาทาแผลสดได้ กล่าวถึงบรเพชรเด็ดขาด ใบรู้แก้พยาธิคือมะเร็งเค็งเครือ เถาแก้ประสิทธิ์ ฝีดาษเป็นพิษ แก้ทั้งไข้เหนือ เถิดเพื่อโลหิต ฝีการทำพิษ ฝีดาษเข้าเจือ แก้ไข้ตรีโทษ ดุจดังเป็นโสด กำลังล้นเหลือ บำรุงเพลิงธาตุ แก้ลมร้ายกาจ กระหายน้ำเจือ รู้แก้สะอึก ธาตุกำเริบลึก แน่แท้แผ่เผื่อ ดอกรู้แก้พยาธิ เกิดในท้องเจือ ฟันหรือเนื้อ แก้หายได้พลัน รากแก้โลหิต ไข้เหนือทำพิษ ร้อนเล่าหนาวสั่น แก้ได้สารพัน เช่นดังชิงชารี บอระเพ็ดพุงช้างจะเล่ากล่าวอ้างมาตามบาลี ต้นแก้ลมร้ายแน่นในทรวงดี ใบบอระเพ็ดนี้เจริญธาตุสี่กัน ดอกแก้พยาธิ เกลื่อนกาดบิดผัน ลูกคุณอนันต์ อาหารย่อยไป น้ำแก้โลหิต ในท้องทำพิษ ศีรษะนั้นใส เบื้องบนเสมหะ ให้ปกติไป บอระเพ็ดพิษใส ต้มแก้ผิวพรรณ หนังเนื้อผ่องใส อาหารย่อยไป ธาตุไฟด้วยกัน ใบฆ่าพยาธิทั้งปวงสามารถ ดอกแจ้งกล่าวศัพท์ ถอนพิษเสลด ลูกยังรู้แจ้ง แก้ไข้อันบัง เกิดมาแต่ดี น้ำนั้นยังมี ให้ชื่นในใจหวัง แก้ทั้งสันนิบาต ร้อนรุ่มคลุ้มคลั่ง ไข้เหนืออีกบ้าง หลายอย่างปนไป วิธีไปหา สรรพยานั้นใส ถ้าแม้นผู้ใด ไปหาเอามา เข้าทางเหนือลม ตำราชี้ชม บอกเล่ากล่าวอ้าง ผู้ใดเข้าใกล้ ทางใต้ลมอา พิษถูกกายา สลบซบไป โอ้โห โอ้โห บอระเพ็ด บอระเพ็ดชนิดนี้ เรียกว่าบอระเพ็ดพิษ มีสรรพคุณมากมายเลยทีเดียว ทั้งช่วยย่อยอาหาร นั่นก็แสดงว่า บอระเพ็ดชนิดนี้เจริญไฟธาตุ ไฟธาตุที่ช่วยย่อยก็คือปรินามัคคี และยังถอนพิษเสลด ลูกก็ยังรู้แก้ไข้ที่บังเกิดมาแต่ดี ก็คือปิดตัง ปิดตังน้ำดี ปิดตังปิดตะคือความร้อน แสดงว่าจะต้องมีรสขมเย็น สามารถแก้ไข้เหนือแก้ไข้สันนิบาต โอ้โห ไข้ที่เกิดขึ้นจากเอกโทษทุวันโทษเข้าตรีโทษ บอระเพ็ดชนิดนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แต่จุดที่น่าสนใจ คือบอระเพ็ดพิษ ไม่สามารถที่จะเข้าไปเก็บได้ โดยที่ไม่ดูทิศทางของลม เพราะว่าพิษของบอระเพ็ดนั้น ถ้าต้องกับตัวแล้ว เป็นอันว่าถึงกับสลบไปเลยทีเดียว นี่ถ้ามิได้มีตำรากล่าวไว้ ผู้เป็นหมอมิรู้ เรื่องนี้ก็คงจะต้อง มีอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียว โอ้โห ขอบคุณครูบาอาจารย์ยิ่งนัก ที่ท่านได้บันทึกเอาไว้ ให้คนรุ่นหลังอย่างเรา ได้ศึกษาเล่าเรียน ไม่ต้องไปโดนพิษของเจ้าบอระเพ็ดพิษ การจะทำความดี ครูชาญก็เคยสอนไว้อยู่เรื่อยๆ ว่าการทำดี ต้องทำดีให้ถึงดี ถ้าแม้นทำดีไม่ถึงดี อย่าได้หมายใจว่าความดีนั้นจะตอบแทนเรา เอาละ ตำรา ช่างเป็นของดีมีคุณเสียจริง คงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เราคงจะต้องไปซักผ้าทำกับข้าว ประเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็คงจะกลับมา ยังไม่ได้กวาดบ้าน อ่ะ ว่าแล้วก็ขอวางตำราไว้เท่านี้ก่อนนะ